ไหน ไหนอะไหนอะเอาสู้มาเลยหลวงพ่อ
เอา อาณาเขตโ
หลวงพ่อสู้มันหลวงพ่อสู้มัน
เอาไปเบิกบัฟไปเบิกบัฟให้มัน
บาทหลวง สู้มันเลยผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่เอาไปเอาไปโอ้โห no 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 oh no สู้ หลวงพ่อ
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า อาตมาว่าเราถอยดีกว่า อ้าว
เจ้าแมงมุมร้ายออกไป ไป เจ้าเสียงด้วยเสียงเพลงนี้เจ้าจะปลอดภัย หลวงพ่อ หลวงพ่อเอาไฟทุบมัน
มึงทำไมกูเป็นนักเวทแท้ๆกูเป็นนักเวทนะ มึงทำไมเป็นนักเวทนะ
ออกไปออกไป ไอ้ผมโยนไฟทิ้งหมดเลย
ยังไม่หมดอีกเหรอไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วไปไป
เราผมด้วยเราผมด้วย มันเขาวงกตเลย
เก็บเจ็ดเงิน 12 3
โอ้ กับดัก เฮ้ยเอ้ย
คนนะมีคนนะ
หลวงพ่อ
<chuckles> หลวงพ่อคิดว่ามันเป็นของ
มาเร็วนี่คือด่านทดสอบหลวงพ่อ
แป๊บหนึ่งหลวงพ่อขอหาของก่อน
มาเลยมาเร็ว
มันเร็วมากเลยว่ะ
โอ้ยยยยยยยเกือบไปแล้วนั่นหลวงพ่อ
เกือบเลย
ทุบอะไร
ทุบกล่องไงเผื่อมันจะมีของ
มันคงพังให้อ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ นั่นใครน่ะ
ไหนไปสัมภาษณ์เขาหน่อยครับไปสัมภาษณ์คนดูดี 100คนที่ดูดีขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เฮ้ย ยู
คนดูดี100คนนะครับ เล่นเพลงเฮ้ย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 เอากีตาร์ฟาดเอากีตาร์ฟาดมันโอ้หลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อช่วยด้วย
ไฮโล
โอ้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 คือ
ออฟเฟอร์เดอะคิด เฮ้ยอะไรอะ
ผมล้ม
ออฟเฟอร์เด
ช่วยผมด้วย
อะคิดเดอะ
เอ้าผมตาย ผมตายแล้วหลวงพ่อผมตาย
แล้วหลวงพ่อจะช่วยยังไงเรา
โอ้
เห็นอ้าว
<laughs>
<chuckles>